สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้มาพบกับคุณครูบุปชาติพันเนตรหรือคุณครูหมู ในห้องเรียนวิชาภาษาไทยในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูหมูก็จะมาพาเด็กๆ อ่านหนังสือภาษาพาที ในหนังสือภาษาพาทีบทเรียนบทที่สองเรื่องภูผา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพานักเรียนอ่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จัก คำนำเรื่องก่อนนะคะ คำแรกที่คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักก็คือคำว่า ภูผา ภูผา คำที่สอง พ่อ พ่อ คำที่สาม แม่ แม่ คำต่อไปนะคะคำว่า หา หา ให้ ให้ ได้ ได้ คำต่อไปค่ะ ดีใจ ดีใจ ดูแล ดูแล รัก รัก อันนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันนะคะเด็กๆ ในเนื้อเรื่องของภูผาเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่องมีความเป็นมายังไงบ้างนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผาดูแล ใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผา รักใบโบก ภูผา ดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผา รัก ใบบัว ภูผา ดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รัก ภูผา รักใบโบกรักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัว รัก ภูผา รักพ่อรักแม่ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะที่เด็กๆจะต้องฝึกอ่านนะคะทีนี้เรามาอ่านพยัญชนะในบทเรียนนี้นะคะมีพยัญชนะตัวใดบ้างแล้วอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ปอปา อ่านว่าปอ ออ่าง อ่านว่า อ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอพึ่ง อ่านว่าขอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ งองู อ่านว่างอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่า มอ อันนี้มาอ่านตัวเลขไทยนะคะตัวเลขไทยเรานะคะหนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง สอง อ่านว่าสอง สาม อ่านว่าสาม สี่อ่านว่าสี่ ห้า อ่านว่าห้า อันนี้เรามาดูการอ่านแจกลูกนะคะการอ่านแจกลูกนะคะคำเช่น กอ อี กี จอ อี จี ดอ อี ดี ตอ อี ตี บอ อี บี ปอ อี ปี อ อี อี ต่อไปเป็นสระอูนะคะ กอ อู กู จอ อู จู ดอ อู ดู ตอ อู ตู บอ อู บู ปอ อู ปู อ อู อู อันนี้เป็นการอ่านสะกดคำนะคะคำว่าดีคำว่าดีเวลาเราอ่านสะกดคำเราจะอ่านออกเสียงอย่างนี้นะคะดอ อี ดี รอ อี รี ปู ปอ อู ปู ภูอ่านว่าพ่อ อู ภู อันนี้อ่านสะกดคำแจกลูกนะคะ พ่อ เราอ่านสะกดว่าพ่อ อ พอ รออ่านว่ารอ อ รอ ผออ่านว่าผอ อ ผอ อันนี้เรามาดูคำข้างล่างนะคะคำข้างล่างถ้าเวลาเราอ่านสะกดคำแจกลูกอย่างเช่นคำว่า ภูผาเราจะอ่านว่าพออูภูผออาผาภูผา คำว่ามาหาเราเวลาเราอ่านสะกดคำแจกลูกเราจะอ่านว่ามออามาหออาหามาหา คำว่าตาดูเวลาเราอ่านสะกดนะคะเราจะอ่านว่าตออาตาดออูดูตาดู ปูนาเวลาเราอ่านสะกดคำนะคะเราจะอ่านว่าปออูปูนออานาปูนา อารี ออาอารออีรีอารี ดีใจเวลาเราอ่านนะสะกดคำนะคะเราจะอ่านว่าดออีดีจอไอใจดีใจค่ะ อันนี้เรามาดูในบทนี้นะคะเราจะมีอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ เพื่อนภูผา ภูผาดูแล ใบโบก ภูผาดูแล ใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก นักเรียนนำคำที่รู้จักคำนำเรื่องนะคะมาฝึกคัดลายมือ นะคะฝึกคัดลายมือแล้วก็ต้องฝึกอ่านด้วยนะคะคำที่เรานำมาเขียนนะคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคัดให้สวยงามแล้วก็ฝึกอ่านด้วยค่ะ เด็กๆคะ คุณครูมีงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ คือให้นักเรียนเลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพ คำนั้นจะมีคำว่าดูแล ให้ได้ ตา แม่ ภูผา หา หู พ่อ ดีใจ เด็กๆนำคำที่คุณครูให้มาเติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพนะคะ ดูให้ดีนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ส่งงานมาให้กับคุณครูทางในไลน์กลุ่มชั้นป .หนึ่ง ด้วยนะคะ การอ่านของเด็กๆเด็กๆต้องฝึกอ่านทุกวันนะคะเด็กๆจะได้อ่านหนังสือได้ ตัวไหนที่เราอ่านไม่ได้นะต้องฝึกสะกดคำแจกลูกค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ